วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบ นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายอำพล กิติอำพล องคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ไปยังอาคารศศปาฐศาลา สถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจศศินทร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร ในการมอบรางวัลเกียรติคุณแก่ทีมที่ชนะเลิศ การแข่งขันแผนธุรกิจภาคภาษาอังกฤษ Bangkok Business Challenge สองพันยี่สิบห้า โดยทีมชนะเลิศได้แก่ทีม MapLab จากสหรัฐอเมริกา สำหรับการแข่งขันแผนธุรกิจภาคภาษาอังกฤษ Bangkok Business Challenge สองพันยี่สิบห้า สถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจศศินทร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมกับบริษัท เอส ซี จี Chemical จำกัดมหาชน หรือ เอส ซี จี ซี จัดขึ้น ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในหัวข้อ Growing Impactful Ventures หรือการขับเคลื่อนธุรกิจไปข้างหน้าอย่างยั่งยืน เพื่อเป็นเวทีแข่งขันแผนธุรกิจสตาร์ทอัพระดับโลก ภาคภาษาอังกฤษ สำหรับนิสิตและนักศึกษา เสริมสร้างศักยภาพให้กับผู้ประกอบการรุ่นใหม่ในการพัฒนาธุรกิจเชิงบวก เพื่อขับเคลื่อนสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดียิ่งขึ้น และสร้างอนาคตที่ยั่งยืนสำหรับทุกคน ในปีนี้มีทีมจากทั่วโลกเข้าร่วมแข่งขันจำนวน สามร้อยแปด ทีม จาก แปดสิบสอง สถาบันอุดมศึกษา และมีทีมที่ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศจำนวน ยี่สิบ ทีม จากสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ สหรัฐอเมริกา แคนาดา สาธารณรัฐปากีสถาน เขตบริหารพิเศษไต้หวันแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน สาธารณรัฐประชาชนจีน และสาธารณรัฐประชาชนบังคลาเทศ รวมถึงประเทศไทย